เวลา หกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้ หม่อมเจ้าทิฆัมพรยุคลเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง ในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรม ที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ จากวัดบวรนิเวศวิหาร และวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์รวมแปดรูป โดยมีหม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคลเสด็จไปในการนี้ด้วย การสวดพระอภิธรรมจะนิมนต์พระพิธีธรรมจากพระอารามหลวงสิบแห่งสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน พระพิธีธรรมแต่ละพระอารามจะใช้ทำนองสวดแตกต่างกัน ในแต่ละพระอารามมีการฝึกหัดฝึกฝนเพื่อความคล่องแคล่วพร้อมเพรียงและความไพเราะในการสวด ในปัจจุบันนี้ทำนองที่พระพิธีธรรมสวดมีสี่ทำนอง คือทำนองกะแยกเป็นสองลักษณะ คือกะเปิดและกะปิด ทำนองเลื่อน ทำนองลากซุง และทำนองสรพัญญะ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที พลตรีหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคลเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ ซึ่งช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทวราราม และวัดอนงคารามรวมแปดรูป พระพิธีธรรมจะนั่งบนสร้างด้านตะวันออกและตะวันตก ณ มุขเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ใช้บทสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ประกอบด้วย พระธรรมสังคณี พระวิภังค์ พระธาตุกถา พระปุคคลบัญญัติ พระกถาวัตถุ พระยมกะ และพระมหาปัตตฐาน ทั้งได้นำบทสวดพระอภิธรรมใหม่ที่นำมาจากส่วนของบทมาติกามาสวดเพิ่มมีหลายบท แต่ส่วนมากวัดที่ใช้สวดจะนำมาเพิ่มเจ็ดบท เพื่อให้เทียบเท่ากับบทสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เดิม ที่เรียกว่าพระอภิธรรมเก่า พอนำมาสวดเพิ่มจึงเรียกว่าพระอภิธรรมใหม่ ทำนองที่ใช้คือทำนองเลื่อน เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรม จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และวัดสระเกศรวมแปดรูป ที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ โดยการสวดพระอภิธรรมเป็นพระเป็นพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาที่สืบทอดกันมายาวนาน และบทสวดที่ใช้ในการสวดนั้น นอกจากเป็นการสวดเพื่ออุทิศให้แก่ผู้วายชนไปแล้ว ยังเป็นคติสอนใจผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่อีกว่าด้วยว่าสรรพสิ่งนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาการสวดพระอภิธรรมจึงไม่เพียงแต่เป็นขนบธรรมเนียมทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักความเมตตาและการยอมรับในกฎแห่งธรรมชาติที่มีอยู่